สวัสดีค่ะ ตั้งแต่คลิปที่อั้มมาร้องเพลงให้กับผู้บ่าวนะคะ อั้มก็ไม่ได้ออกมาอีกเลย เพราะว่าผู้บ่าวเข้ามาง้อแล้วทุกคน เข้ามาง้อใจอ่อนก็เนาะ ก็เลยแบบเวลาสบายใจก็ไม่อยากออกมาเพ่นพ่าน ทีเนี้ย แต่ความรักของเรามันก็แบบบางครั้งมันก็แบบ มันเป็นอะไรที่อธิบายยากทุกคน เดี๋ยวอั้มจะร้องเพลงนี้สื่อความในใจนะ ความในใจแบบ ที่แบบมีความรู้สึกอะ ที่แบบรู้สึกว่าแบบตัวเองไม่สมเขาอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เดี๋ยวอั้มจะร้องเพลงคนพอกระเทินนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปเอาดนตรีมาก่อน มาแล้วค่ะ มอบให้กับผู้บ่าวนะคะ คนไหนนะ ขอมา
เอายาสูบเหน็บหู ยาหำกาแมวดำ ตากแดดจนก่ำ ครีมบ่เคยทา ส่งยีนลีวาย อ้ายก็ยืมหมู่มา เสื้อผ้า แถมปุ๋ยตรากระต่ายบิน มือเอื้อยมันยา บายแก้มเจ้าบ่ได้ดอก เอื้อยมันคนกระจอก กะโหลกกะลา มันบ่คือเขา ผู้มีบั้งอยู่เต็มบ่า เอื้อยบ่ต่างจากหมาเห่าใบตองกุง ขนาดย่างสากเจ้าไกลๆ ยังฮู้สึกคะลำ นับภาษาอิหยังสิไปหอมแก้ม ขนาดอยู่ต่อหน้าสบตายังบ่กล้าแนม ได้แต่จกยาสูบมาฮีดแก้หน้าลา เอื้อยมันคนพอกะเทิน กะโหลกกะลาบ่สมเจ้า สิเอาอีหยังไปสู้กับเขา เอื้อยมันกระจอกเกิน เห็นเจ้าบินเจิดอยู่เทิงฟ้า เอื้อยคนอยู่ต่ำพรรษาบ่เถิง ได้แต่แยงเบิ่งเจ้าปานบั้งไฟ <laughs> ฟังไม่ได้ก็ฟังนะคะ มอบให้คนนั้น
ได้สิ ฮะ
ขนาดย่างสากเจ้าใกล้ๆ ยังฮู้สึกขลำ นับภาษาอีหยังสิไปหอมแก้ม ขนาดอยู่ต่อหน้าสบตายังบ่กล้าแนม ได้แต่จกยาสูบมาฮีดแก้หน้าลา เอื้อยมันคนพอกะเทิน กะโหลกกะลาบ่สมเจ้า สิเอาอีหยังไปสู้กับเขา เอื้อยมันกระจอกเกิน ได้เบิ่งเจ้าบินเจิดอยู่เทิงฟ้า เอื้อยคนอยู่ต่ำพรรษาบ่เถิง ได้แต่แยงเบิ่งเจ้าปานบั้งไฟ คนพอกะเทิน กะโหลกกะลาบ่สมเจ้า สิเอาอีหยังไปสู้กับเขา เอื้อยมันกระจอกเกิน ได้เบิ่งเจ้าบินเจิดอยู่เทิงฟ้า เอื้อยคนอยู่ต่ำพรรษาบ่เถิง ได้แต่แยงเบิ่งเจ้าปานบั้งไฟ ได้แต่แนมเบิ่งเจ้าจากเอื้อยไป
ร้องให้แล้วนะ เพราะไหม เพราะไหม เพราะอะไรถึงมาร้อง เพราะเขาขอมา เขาขอมา <laughs> มีคนขออั้มมาทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณเพื่อนทุกๆคนนะคะ บ๊ายบาย